เอาละครับมาติดตามกันต่อนะครับคู่นี้คู่ที่2ของการถ่ายทอดสดกับเกษมน้อย เอราวัณพบกับเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับไปดูประวัติคร่าวๆกันครับ เกษมน้อย19ปีครับเจ้าของส่วนสูง165เซนติเมตร จากยะหาจังหวัดยะลานะครับ ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา มีร้อยตรีเกียรติศักดิ์มูดอครับ เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะครับบางลีนะครับ ดูแลการฟิตซ้อม50 ครั้งชนะ40เสมอ1แพ้9ครับ
นั่นคือนักชกจากแดนใต้นะครับ เจอกับสิงห์เหนือครับทางด้านของเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับเจ้าของส่วนสูง175เซนติเมตรน้ำหนัก อายุ16ปีนะครับตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นม.4 โรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางนะครับ3ฟอร์มหลังก็มีคลักเคล้ากันไกลครับมีแพ้ชนะ
ครับนั่นคือประวัติคร่าวๆครับ ขึ้นหน้าจอให้เห็นแล้วครับคู่ที่สองของเรามุมแดงนี่เป็นเกษมน้อย เอราวัณ จากปักใต้แดนสตอครับ น้ำเงินเพชรภาคภูมินี่สูงจริงๆครับสูงเกิน170เซนติเมตรครับ
แต่ว่าหุ่นหมาเทศเลยนะครับเป็นลูกหลานจากจังหวัดพะเยานะครับแต่ว่ามาศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกีฬาลำปาง
มวยในสายในเครือของพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขียดครับมวยสายเหนือ สายเหนือก็ต้องมารวมอยู่ตรงนี้แล้วครับของพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขต จะเป็นมวยจาก ลำพูนลำปางแพร่น่านเชียงรายเชียงใหม่พิจิตรนะ สายเหนือเลยนะฮะ ตอนนี้พ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตกีฬาสปอร์ตกำลังแรงครับ
ครับมาดูรูปร่างตรงนี้ครับ สูงยาวเหลือเกินครับ รูปร่างดีแหมมันก็มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งต้องบอกไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นมวยเข่าเนี่ยเวลาทิ่มแต่ละทีนี่อาจจะชัดเจนครับ แต่ถ้าตีไม่ได้เป็นเป้าใหญ่คู่ต่อสู้แน่นอนครับ
เรียกว่าสูงถูกทหารกับสูงไม่ถูกทหารใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ถ้าต่อยดีก็บอกถูกทหารถ้าต่อยไม่ดีก็สูงฟักสูงแฟงสูงไม่ถูกทหารมิสเตอร์ป๋อง
ครับผมอย่างผมเนี่ยไม่ถูกทหารแน่
เขาบอกว่าตามมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่า
ครับผม
นะครับ
แล้วถ้าเกิดแพ้มาล่ะครับ นอนนอกบ้าน
ถ้าแพ้มาก็นอนนอกบ้านครับเมียบอกว่าไปตามตัวแพ้ทำไม
ครับผมก็ขอบคุณนะครับทางด้านของยาบำรุงร่างกายเกล็กคูนะครับมอบดูเดือดคนละ 5,000 บาทนะครับกาแฟโฟกัสมอบเพิ่มเติมดูเดือดอีกคนละ 3,000 บาท โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ ก็มอบรางวัลจอมพลิกล็อก 10,000 บาทนะครับสำหรับนักมวยที่เอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างดุเดือดและก็พลิกล็อกแอนตาซินครับเมื่อสักครู่นี้แจกไปแล้วครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับมอบรางวัลผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแผลแตกก็เข็มละ500 บาทขอบพระคุณนายห้างวินัยวีระผู้ชมครับที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมา
ก็ต้อง
เอาละครับ
ครับ
มวยสูงมวยยาวและคู่นี้ยืนมวยซ้ายกับมวยขวากันอีกแล้วครับมวยซ้ายนี่กางเกงสีแดง มวยจากใต้ครับเกษมน้อยนี่ยืนเป็นมวยซ้ายเลย ขวาอยู่ข้างหน้าซ้ายอยู่ข้างหลังนี่คือมวยซ้ายครับ ส่วนทางด้านเพชรภาคภูมินี่สีเสื้อเดิมคือเพชรภาคภูมิแวนคุ้งเกรียงไกร วันนี้เป็นสีเสื้อโรงเรียนกีฬาลำปาง
ครับก็ขอบพระคุณผู้สนับสนุนเพิ่มเติมนะครับเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ครับ ยาเก็ตคูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศเคมีเกษตรช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรโดยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดง ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคายาสตรีแพนเค้กมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศแอร์อีมิเนนต์เย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลก บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดและผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้าง ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์การขาย 21 แห่งศูนย์บริการ 19 แห่งซื้อตอนนี้ครับรับประกันเครื่องยนต์ 8 ปีโทรเลย 026626555 คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ
ชอบจังครับ
ครับ
รับประกันเครื่องยนต์8 ปีเนี่ยฮะชอบจังเลยครับ
ไม่เคยมีนะคุณป๋องนะ
ต้องบอกว่านี่ขับไปจนเบื่อเลยนะพี่แกนะรถ8 ปีเนี่ยครับ
เพิ่งได้ยินนี่แหละ <laughs> ส่วนมากเราขับแค่5 ปีนี่มันก็ต้องนั่นแหละนะแต่ว่านี่
ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดฮะ
ทำให้ 8ปี
ครับ
พอดีมวยก็ดูใจกันนานไปหน่อยเราก็เลยถือโอกาสโฆษณาผู้สนับสนุนครับพักก่อนครับยกที่1
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซิน เป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง ท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน แอนตาซิน มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ แอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไฮลักซ์รีโวโค้งไหนๆก็หนึบทั่วไทย
Hilux Revo แรงจริงหนึบจริง
ยืนยันแชมป์ปีที่ 11 ของไฮลักซ์ซื้อวันนี้ฟรีชุดแต่ง TRD พร้อมข้อเสนอพิเศษมากมายถึง 9 เมษายนนี้
เผ็ดดุเดือดจนผืนผ้าใบแทบระเบิดกับสังเวียนนักสู้ที่ครองใจผู้ชมมาโดยตลอด พาเหรดยอดนักชกทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ สาดอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกใส่กันแบบไม่ยั้ง การันตีความมันโดยโปรโมเตอร์รุ่นใหม่ไฟแรง เดียเกียรติเพชร มวยนาววันอาทิตย์คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยคมชัดลึกอตก3จังหวัดนนทบุรี ทุกวันอาทิตย์ 18:25 น.ดูได้ดูดี ดูมวยนาวเดือดสะใจสะอารมณ์ที่นาวช่อง 26
ขอสืบสานสร้างตำนานวงการมวย
ดูลิเวอร์พูลนะ
เอาละครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับแม่น้องกุมารดำนี่ลิเวอร์พูลใช่ไหมคืนนี้
คืนนี้
เอาละครับเดี๋ยวรอดูครับผมก็หงแดงสุดติ่งเหมือนกัน
แฟน
บนเวทีครับกุมารดำ
ครับผมมาดูมวยกันก่อนครับคู่นี้ ระหว่างเกษมน้อย เอราวัณครับพบกับเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปางครับ ก่อนที่จะไปดูความมันกันนี่ผู้สนับสนุนของเรายังมีอีกเพียบเลยครับขอบคุณ นมตาคิวไลฟ์นะครับนมดีมีคุณภาพครับ ของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นจำกัดโดยคุณอำนวยธงกกผลิตภัณฑ์ตาสามแม่ครัวครับชุดกีฬากีฬาผู้นำของระบบ digital printing ตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด ยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยาธาตุน้ำขาวไทยนครปุ๋ยตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพและกาแฟโฟกัสนะครับกาแฟสำหรับท่านชายโดยสจ.สมคิดมากวงครับ
ครับนั่นคือผู้ให้การสนับสนุนครับไม่มีท่านไม่มีเรา หลายๆ อย่างก็รวมกันทำให้มีพลังนะครับกับการจัดรายการมวยดีให้พี่น้องได้ชมโอ้ยเตะขวาเข้า กกหูฮะเติมอีกดอกหนึ่งเกษมน้อย ก็ทำท่ายุ่งกันนะดีนะยกกาดสูงบังไว้ได้หน่อยลดแรงเสียดทานไปได้เยอะ จังหวะเตะลักไก่ของทางด้านเพชรภาคภูมิเขาสูงอยู่แล้วครับ จังหวะยกนี่ก้านคอเลยฮะ
ดูครับ จะมีวิธีอย่างไรครับในการชกกับมวยตัวสูงๆแบบนี้ครับสำหรับเกษมน้อยถ้าพูดถึงประสบการณ์กระดูกเนี่ยต้องยกให้กางเกงแดงเขาเลยครับผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะครับ ส่วนเจ้า มุมน้ำเงินนะครับ เจ้าทางด้านเพชรภาคภูมินี่สดแล้วก็แรงขึ้นมาครับชั่วโมงนี้นี่หาตัวจับยากครับ
ดูครับโดยรูปร่างนะครับ รูปร่างยาวดีเหลือเกินนะครับ เอ้า ไม่ใช่ว่ามวยยาวจะแพ้ไม่เป็นครับ เกษมน้อยต้องทำให้ดูหน่อยแล้ว
เกมจังหวะ ของทางด้านเกษมน้อยก็ยังใจเย็นฮะ แต่ว่าเพชรภาคภูมิก็สาดขวาไปเรื่อยๆฮะมวยขวา ความสูงความยาวนี่ใช้ให้เป็นประโยชน์ บางทีบางครั้งนี่รูปร่างนี่ถือว่าได้เปรียบฮะแต่ว่าเกมนะอีกรูปแบบหนึ่ง ว่าจะใช้ความได้เปรียบในเกมนั้นได้หรือเปล่าฮะ เพราะบางทีบางครั้งมวยเตี้ยมวยสั้นก็ได้เปรียบมวยสูงมวยยาวฮะ อยู่ที่เกมอยู่ที่จังหวะอยู่ที่การแก้เกมและสภาพร่างกายว่าฟิตมากน้อยขนาดไหนบวกด้วยหัวใจเข้าไปอีก เตะ กระโดดขา เอาวงในเกษมน้อยกอดล็อกเอาไว้มาแบบอย่างเชิงไปก่อน
เอาละครับ เริ่มจะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับคู่นี้อยู่ที่การวางแผนครับแต่เกษมน้อยนี่ยังไม่เร่งเกม เอาครับแข้งขวายาวๆครับ ทางด้านเพชรภาคภูมินี่ส่งตรงจากภาคเหนือเลยนะครับเหนือกับใต้เจอกันอีกแล้วครับคู่นี้
สิงห์เหนือเจอเสือใต้ของแท้ครับ พะเยาเจอกับโน่นแหละครับ
โอ้ส่งตรงจากนู่นเลยครับยะลาครับ
สามจังหวัดชายแดนใต้เลยเอาพักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมา
ก้าวไปด้วยกันเพื่อวันที่ดีกว่า โตโยต้าเคมอเตอร์
ใบกว้างต้องช้างแดง
พี่ช้างหญ้ามันขึ้นเยอะอย่างเนี้ย
ใบกว้างต้องช้างแดง
ทำไมใบกว้างต้องช้างแดงล่ะพ่อ
เคมีเกษตรช้างแดง 40 ปี เพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกร
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
ขอสืบสานสร้างตำนานวงการมวย
ก็นึกว่าไอ้แดงต่ออยู่
เอาละครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าๆนะครับผ่านไปเรียกว่าโอ้ยนี่ครับแข้งขวานี่โอ้น้ำหนักนี่เบาไปนิดเดียวนะครับจากนั้นเกษมน้อยพยายามจะฟันศอก นี่ครับแข้งขวาโอ้โห คือ แต่ว่าเอาคืนด้วยศอกครับ ก็มีดีคนละอย่างแหละครับ อาวุธสั้นกับอาวุธยาวๆฮะ
ครับฝากงานประจำปีนะฮะ ศึกราชสีห์เมืองโคราช บวกดาวรุ่งวัดกอกครั้งที่2วันที่ 11 มีนาคมนี้ครับที่สนามมวยชั่วคราววัดกอกบ้านปลอบปลอเมืองพีอำเภอโนนสูงนครราชสีมาโดยพระมหาสุรพงศ์วรสโกครับเจ้าอาวาสวัดกอกและก็ท่านกำนันประเสริฐเชยพุทธาจักรครับ
เอาละครับ ขึ้นมาชมกันต่อครับยกที่3ครับระหว่างเกษมน้อย เอราวัณกับเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปาง สูงสูงยาวๆนี่จากพะเยาครับ ส่วน มุมแดงนี่ตัวเล็กกว่าครับจากยะลาเอาละโหนตัวขึ้นไปครับจังหวะนี้โชว์ความแข็งแรงของข้อหน่อยครับเจ้าเกษมน้อย
กรรมการวิทยาถีนานนท์นะครับแยกออกมาครับ ค่อยๆโยกครับเกษมน้อยเอาสาดแข้งซ้ายครับเจอโต้ด้วยซ้ายดึงมาดึงมาแล้วก็สาดซ้ายครับเกษมน้อยครับ
มันอยู่ที่วิธีการชกแหละครับ สูงต่ำดำขาวไม่ใช่ประเด็นในมวยไทยฮะน้ำหนักเท่ากันแต่ทีนี้อยู่ที่วิธีการชกครับ ว่ามวยเตี้ยมวยสั้นจะใช้วิธีชกยังไงเกษมน้อยฮะเพื่อเอาชนะคู่ชกสูงยาวอย่างเพชรภาคภูมิซึ่งคีบได้แล้วก็ ขวาง มวยสูงมวยยาวต้องขวางค้ำและแทงขวางค้ำแล้วจังหวะเสียบไม่ได้ฮะโดนกันไว้ก่อน
นี่ครับลูกแก้ลูกกันของเจ้าเกษมน้อย ถือว่าเตรียมมาดีนะครับอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่า ประสบการณ์การผ่านมวยเนี่ยเจ้าเกษมน้อยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเลยครับอาบน้ำร้อนมาก่อน เนี่ยตั้งลำอยู่กลางเวทีครับ แหมขวามาซ้ายโต้โจนเข่าครับโอ้โห ศอกมาครับเพชรภาคภูมิ
โอ้นี่ครับเริ่มโชว์แล้วครับว่าใหญ่และใหญ่ถูกทหารครับ ทั้งฟันศอกแข้งเข่าเสียบซ้ายขวางตีขวาครับจัดหนักครับของฝากจากพะเยา
อย่างนี้เขาเรียกว่าใหญ่ถูกทหารนะจะใช้ความสูงความยาวให้เป็นประโยชน์ฮะ คือใช้วิธีการชกให้เป็นประโยชน์ กับร่างกายสูงยาวที่ได้เปรียบ นี่พยายามจะค้ำขวางค้ำดันแทงฮะ
โอ้แกวางแผนถึงตัวตลอดครับเพชรภาคภูมิครับแข้งขวามา ดูการขวางหน้าโอ้ขวางแล้วเกษมน้อยนี่ยังแก้ไม่ตกครับเอายัดเข่าซ้ายไปอีก จะทำยังไงดีครับ ดูครับประกบกันตรงนี้นี่ เหมือนพ่อกับลูกอะครับตอนนี้ครับ
เริ่มเห็นว่าใหญ่แล้วครับ ขึ้นมานี่ชื่อของเกษมน้อยนี่บังเพชรภาคภูมิมิตรครับแต่ชกไปชกมาตอนนี้เพชรภาคภูมิเอาตัวนี่บังเกษมน้อยเริ่มจะมิดแล้วเหมือนกันครับ
ความสูงความยาวนี่เวลาตีเวลาแทงนี่มันเห็นนะ แล้วก็เป็นฝ่ายเปิดเกมด้วยเพชรภาคภูมิดูครับ มวยจากทางเหนือ นี่ฮะ ความสูงความยาวได้เปรียบอยู่แล้วแล้วก็ใช้จังหวะชกให้ถูกวิธีเท่านั้นเองพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ไม่ต้องรอมอเตอร์โชว์ คุณก็เป็นเจ้าของ Subaru Forester ได้ ด้วยดอกเบี้ย 0%ผ่อนนาน 48 เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งที่โชว์รูม Subaru ทั่วประเทศ วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้ Subaru Forester มีแค่ใจก็ไปถึง
สิงห์คอร์ปอเรชั่นและบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ขอเชิญชมคอนเสิร์ต Music Never Dies by เศรษฐาศิระฉายา พร้อมศิลปินรับเชิญมากมาย 20 มีนาคมนี้1ทุ่มตรงสยามพารากอนฮอลล์สนับสนุนโดย
พยาธิเบนด้า500ถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้รับประทาน1เม็ด ครั้งเดียวถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้เบนด้า500มีตัวยามีเบนดาโซกล่องสีเหลืองเบนด้า500อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขอสืบสานสร้างตำนานวงการมวย
อีกครั้งหนึ่งนะครับแฟนคลับของนาว26นะครับประกาศความยิ่งใหญ่ครับเปิด3มวย3สนาม3วัน3ความมันครับ วันพุธก็มวยไทยไฟเตอร์นะครับมวยไทยรูปแบบใหม่3ยกนะครับระเบิดความมันทุกวันพุธสดจากแม็กมวยไทยสเตเดียมพัทยา วันเสาร์ครับที่กำลังติดตามชมกันอยู่นี้ครับผลงานของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรกับศึกมวยไทยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับแล้วก็ปิดท้ายในวันพรุ่งนี้นะครับคมชลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ถ่ายทอดสดจากสนามมวยคมชลึกอตก3นนทบุรีครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
ทั้ง3วันนี้เวลาเดิมครับ 18:25 น.เป็นต้นไปครับ
เมื่อกี้ภาพ slow ภาพช้าให้เห็นแล้วครับลูกขาขวางคำแทงสนับสนุนโดยทิฟฟี่ฮะ ภาพ slow motion จากเทคนิคทีมถ่ายทอดสดของเราช่องนาว26ยกต่อไปนี้ครับ ยกที่4ครับ
เอาละครับเจ้าเกษมน้อย วางแผนยังไงครับ ยกนี้มาตั้งรับนะครับ เพชรภาคภูมิครับแข้งขวา รอจังหวะ2บ้างครับหลังจากเดินมา3ยกเอาแข้งแรกแข้งมีกำปั้นมาแล้วนะครับเกษมน้อย แต่ดูวงในครับโอ้โหบล็อกแขนไว้ได้หมดเลยครับเพชรภาคภูมิ
คือในไม่ควรมายุ่งครับเกษมน้อย ลูกศิษย์ของร้อยตำรวจตรีเกียรติศักดิ์มูดอนะครับ ก็จะมีการเรียกว่าประดับยศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับ เอาละครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับไปเป็นลูกคู่แต่ต้องขยันออกโอ้โหเจอแข้งขวา ฟันศอกซ้ายครับ
นี่ฮะวงในนี่เห็นเลยฮะเสียบยาวๆจึกเข้าไปเข่าซ้ายไปแต่ละดอกนี่มันแหลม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 เหมือนเข่าท่อนซุงไอ้กระแทกเข้าไปหน้าท้องไอ้กระแทกเข้าไปแผ่นหลังฮะ
ต้องมีอาวุธลับซะหน่อยครับเกษมน้อยขยับหาโดนแข้งขวาอีก โอ้กว่าจะเข้าไปถึงเนี่ย จะมีแข้งดักไว้ก่อนเลยครับเพชรภาคภูมิเอาดูในอีกทีหนึ่ง เนี่ยตีไม่ได้ครับเกษมน้อย โอ้ในนี่ของผมครับเพชรภาคภูมิบอก โอ้ขย่มสนุกอยู่คนเดียวแล้วครับ
กรรมการดึงออกมากลางเวทีครับ เกษมน้อย ต้องเปิดเกมชนแล้วครับเกมมันบีบให้ต้องเดินแล้วครับ ถีบขวาไว้เอานี่ครับจังหวะฮุกแบบนี้นี่แม่นๆหน่อยนะมีโอกาสเหมือนกันนะครับเกษมน้อยครับ
ทีเดียวถึงตัวต่อยได้ทีเดียวนี่ฮะเพชรภาคภูมิบอกให้ต่อยทีเดียว จากนั้นก็มาพันมาขวางมาค้ำมาเสียบ วงในนี่ปิดเกมเลยเกษมน้อยนี่ไม่มีสิทธิ์โต้เลย เหลือนี่วงนอกเข้าไปครับ ต้องใช้ความไว การตัดสินใจฮะหมัดนี่ฮะความสูงความยาวนี่เป็นรองอยู่แล้วฮะ แข้งยาวกว่าหมัดครับถึงก่อน
นี่ครับเข้าไป ยังทำอะไรไม่ได้ครับเจ้าเกษมน้อยโอ้ชกยากครับเจอมวยตัวสูงตัวใหญ่แบบนี้ครับ แล้ววันนี้โอ้เพชรภาคภูมิ นี่ครับรับแล้วครับ โอ้โหล็อกไว้เลย ตอนนี้วงในเนี่ย ถือว่าเตรียมมาดีเลยครับ
สถานการณ์ลำบากแล้วครับเกษมน้อยครับโอ้โจแข้งขวาครับ สูงยาวแล้วก็แข็งแรงครับ
เกมอย่างนี้เสียงกองเชียร์ ผู้โดยสารของเกษมน้อยก็เงียบลงไปเลยครับนี่ฮะ ต่อยยังไงก็เสียงเชียร์ก็เบาลง เงียบเลยครับ ทางด้านเพชรภาคภูมิก็คอยระวังตัวไม่ประมาท อาจสูงไว้ตลอดครับ มือตกการหล่นก็พลาดได้ฮะนักมวย ไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้ว
นี่ครับยังพยายามอยู่ครับเกษมน้อยโอ้โหโดนแข้งขวาครับตวัด นี่เตะเข้าก้านคอเลยนะครับ หมดยกที่4ครับพักกันครู่เดียว
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
AIS เร็วที่สุดแรงที่สุด การันตีด้วยรางวัลระดับโลกจากอูกลาอันดับ1 4G เร็วที่สุดจาก AIS
ไปเล่นทำร้านอาหารกันเถอะระวังเลอะนะลูก เลอะขนาดนี้ซักเลยดีกว่า
ติดนิสัยใช้เปลืองเพราะใช้สูตรมาตรฐานละสิ Ritz Excel สูตรเข้มข้นใช้แค่ช้อนเดียวก็ขจัดคราบได้สะอาดกว่าสูตรมาตรฐาน 10 ช้อน
Ritz Excel สูตรเข้มข้น
แค่ช้อนเดียวเอาอยู่
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมซานชีสกัดชนิดน้ำตราซานชีเย่ได้รับเลขสารบบอาหารที่ 10-1-30547-1-0004 หนึ่งในผลิตภัณฑ์จาก Inspire Life อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภคไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค
ขอสืบสานสร้างตำนานวงการมวย
บอลทีมใหญ่ไหมทีมเล็ก
กลับมาครับคุณผู้ชมครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับมาติดตามกันต่อนะครับยกสุดท้ายคู่ที่2ในการถ่ายทอดสดครับ เกษมน้อย เอราวัณนะครับเจอกับเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปางครับพิกัดน้ำหนัก111ปอนด์นี่เป็นภาพช้าๆชัดๆทีมงานจัดให้ได้ดูครับเนี่ยครับแข้งขวานี่ขึ้นสูงนะครับ พยายามจะบวกหมัดซ้ายก็หน้าหงายนะครับน้ำกระจายเหมือนกันนะครับทางด้านของเจ้าเพชรภาคภูมิแต่ว่าน้ำหนักหมัดของเกษมน้อยนี่ยังหนักไม่พอครับยังกล่อมไม่ลงครับ
เอาละครับก็ฝากรายการมวยภูธรนะครับเพชรน้ำงามต้องมาจากภูธรวันที่ 11 อีกรายการหนึ่งครับ หน้าที่ศึกมวยโนนแคนมหาสารคามครับ เอาละชม ยกที่5ยกสุดท้ายก่อนนะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนจริงหรือกับมวยคู่นี้เกษมน้อยตัวเลือกมีอย่างเดียวคือต่อยหมัดกับฟันศอกเท่านั้น
ครับต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้ได้ครับ เกษมน้อย นี่ต้นน้ำครับเอ้าบวกหมัด ได้ไหมโอ้แต่ดูประกบในครับเพชรภาคภูมิ ใหญ่เหลือเกินครับวันนี้
พอได้เปรียบแล้วมองว่าใหญ่เนาะ
เดินครับ ครับ นี่หมัดขวาหมัดซ้ายก็แม่ค่อมไปค่อมมาครับ
โอ้โหดูภาษามวยเขาเรียกว่ายิ่งชกยิ่งใหญ่นะแบบเนี้ย
คือเรี่ยวแรงที่ถดถอยลงไปเรื่อยๆของเกษมน้อยครับทำให้การควบคุมทิศทางที่จะลำบากแล้วแม้กระทั่งหมัดนี่เป็นอาวุธที่ควบคุมได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับหมัด แต่ว่าตอนนี้ก็สเปซสปาแล้วครับเกษมน้อยครับแต่ความตั้งใจมีครับ 1,000,000%ครับ
ครับ ก็หัวใจดีฮะความพยายามดีสำหรับเกษมน้อย แต่ว่าพี่ท่านเสียเปรียบช่วงชก และเกมของเพชรภาคภูมินี่ชกแบบฉลาดซะด้วยฮะ นี่ครับหมัดเนี่ยต่อยไม่ถึงต่อยไม่โดน เกมอย่างนี้นี่พี่น้องแฟนมวยที่ผู้โดยสารมากับมุมเกษมน้อยเนี่ยเขายอมแต่ยก4แล้วครับ
โอ้ ครับวันนี้วงในเสียเปรียบเยอะเลยครับ ด้วยความที่เสียเปรียบรูปร่างช่วงชกเลยครับเอาเวลายังเหลือครับเอาศอก เพชรภาคภูมิเก็บอาวุธได้หมดแล้วครับโอ้โหทางบ้านเขาให้ทานอะไรครับตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ
ครับแต่ก็อย่าลืมนะครับคู่เอกของเราในวันนี้เป็นขุนหาญเล็กเกียรติเจริญชัยกับเฟอร์รารี่จักรยานมวยไทยยิม เป็นคู่ที่4ของการถ่ายทอดสด ส่วนคู่รองวันนี้เป็นเพชรกันทัศน์เอ็มยูเดนกับก้องไกรแก้วสำริด
ก็คู่ต่อไปนะครับเพชรกันทัดกับก้องไกลครับ ได้ดูอีกหนึ่งความคลาสสิกนะครับ แต่ว่าณตอนนี้นี่โอ้ยดูครับด้วยความยาวครับเห็นหมดแล้วแล้วก็ออกก่อนด้วยครับ คิดได้ทำได้ครับตรงกันข้ามกับเกษมน้อยครับ คิดได้แต่ทำลำบาก
ต่อย ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งซะด้วยครับเพชรภาคภูมิ คือความประมาท ไม่ประมาทนะครับของเพชรภาคภูมิเพชรภาคภูมิแวนโค้งเกรียงไกรหรือเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปางครับตอนนี้
ขอแตะนวมสงบศึกแล้วนะครับ เจ้าเกษมน้อย
คือมวยอย่างนี้พี่น้องแฟนมวยก็เห็นใจนะกุมารดำ
ครับ
คือจะแตะนวมจะยอมพี่น้องแฟนมวยเขาก็โอเคไม่ว่าอะไรเพราะว่ามวยดูแล้วเหมือนกับว่าสู้กันไม่ได้แล้วล่ะครับ
สู้กันมา
ด้วยภาพด้วยสายตานะ
ใช่ครับ4 ยกครึ่งครับสู้กันมาแบบเต็มที่เต็มสูบแล้วครับ
ก็ต้องติดตามว่าคู่ชกรายต่อไปของเพชรภาคภูมิ จะเจอใครดีในเวทน้ำหนักอย่างนี้กุมารดำ
โอ้โห ต้องบอกว่าหาตัวสู้คู่ต่อกรนี่ยากพอสมควรนะครับ
ครับ คือถ้าเอาเป็นแบบ110น้ำหนักของเขาเนี่ย ก็เขาก็จะสูงกว่าหมดอ่ะส่วนมากฮะ
ใช่แล้วครับ
ดูกรรมการชูมือก่อนครับ บนเวทีต้องตรวจใบให้คะแนนก่อนนะ เพื่อความถูกต้องเพื่อความแน่นอนเพื่อความไม่มีการผิดพลาด แล้วก็ไม่ผิดพลาดครับไปที่มุมน้ำเงินเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปางเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป